สวัสดีครับ ช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับผม คนพลัดถิ่นหากินแดนไกลครับผม พาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยวครับ หลังจากเลิกงานแล้วครับผม ดูแลความเรียบร้อย ทำความสะอาด เปิดน้ำเปิดไฟให้แกะคือเก่าครับ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย เกิดอิหยังขึ้น กินเก่งหลายหญ้า ฮอดก็บ่พอกินครับ เบิดคืนน่ะ บ่แม่นว่าให้น้อยๆ เด้ ให้บักหลาย เดี๋ยวเบิ่ง กินเอากินเอาแท้ บ่แม่นว่าให้น้อยๆ ครับนี่ ให้หลายกว่าหมู่ สองคอกนี่ คอกหลังแดงกับคอกหลังน้ำเงินนี่ครับ กินซะเกลี้ยงเลยครับ หิวหลาย เพราะว่าช่วงนี้ข้าวโพดขาดครับ เพิ่นได้กินแต่หัวอาหารเปล่าๆ ข้าวโพดสั่งจากบริษัทเขามาส่ง เขาว่าข้าวโพดขาดครับ สั่งเขา นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาครับผม เพราะว่าประเทศอิสราเอลเป็นประเทศที่น้อยๆ ครับผม บ่สามารถปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์เพียงพอในการเลี้ยงสัตว์ครับ ก็เลยได้นำเข้าข้าวโพดจากสหรัฐครับ บัดนี้มันก็เกิดสภาวะสงครามกัน ลงเรือลงหยังมาก็ยากลำบาก ซั่วสิมาฮอดเฮา มันก็เลยต้องได้กินหัวอาหารไปพังๆ ประทังชีวิตไปก่อนครับ ประมาณสิอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ นี่ครับนี่ บัดนี้หญ้าเฮาก็บดให้หลายๆ บัดนี้นางก็กินแบบบ่พอครับผม เพราะว่าแกะมันหลายโตครับ ให้ เพราะว่าเฮาต้องการน้ำนมไปผลิตทำชีส ก็เลยบ่พอในการที่นางกิน มื้ออื่นเช้าพุ้นล่ะครับนี่ ค่อยสิได้กินอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องรับชมรับฟังครับ กินแต่เกลี้ยงเลยครับนี่ ก็ดีกว่าบ่ได้กินแล้วครับนี่ครับ เฮ็ดจั่งใดได้ เพราะว่าหัวอาหาร อาหารคล้ายๆ มันเป็นแบบอาหารเม็ด ให้ไก่ ให้อันนี้แหละครับ ที่มันกินนะครับ มันก็ได้กินอยู่ ทางในก็ได้กินอยู่ ทางในก็บ่ฮ้อง ทางนอกมันกิน มันต้องแบบ เป็นแกะตัวแม่ที่ผลิตน้ำนมครับ มันเลยกินเกลี้ยง กินนั่น เพราะว่ากินเนี่ยก็คือว่า ให้อิ่มที่สุดล่ะครับเนี่ย นางได้กินเนี่ย เหมือนที่เฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายล่ะครับ นี่ล่ะ คลิปนี้ก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ มื้อนี้ก็เบาหูอยู่พี่น้อง สถานการณ์สงครามภาคเหนือ บ่ได้ยินเสียงปืน บ่ได้ยินเสียงระเบิดปานใดครับ ซุเทื่อนี่นอนอยู่นี่สะเทือนบึบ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 พุ้นล่ะ สะเทือนยาบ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 พุ้นล่ะ เสียงหวอมาเฮาก็ต้องได้เข้าบังเกอร์ครับ แต่ว่าก็อยู่ดีมีแฮงคือเก่าครับผม ทำงานก็สู้คือเก่าครับ เฮ็ดจั่งใดได้ เกิดมาคันบ่สู้ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดแล้วครับ เพื่อคนข้างหลังครับ อยู่เมืองไทยก็พอส่ำนั้นครับผม หาเช้ากินค่ำ มานี่ก็อันตรายหน่อยก็ต้องได้สู้ครับผม นี่ครับ ตอนนี้เฮาก็ดูแลความเรียบร้อยเสร็จ ต่อไปเฮาก็สิได้พักผ่อน ทำอาหาร อาบน้ำ ทำอาหาร กินข้าวนอน มื้ออื่นสู้เฮ็ดงานคือเก่าครับ สู้ชีวิตเหมือนเดิม คนยังไม่สิ้นหวังครับ เฮาก็ต้องสู้ต่อไป วิธีการเลี้ยงแกะงานเกษตรแบบนี้เนี่ย เฮาต้องมีทุนหลายครับผมนี่ หนึ่ง แกะน้อยออกลูกมาจั่งซี้ มีลูกแกะ เฮาก็ต้องได้ซื้อนมถุงไว้ มีเครื่องไอ้ชงนม สอง มีรถไถ มีรถบดอาหาร มีฟาง มีอาหารเม็ด โอ้ ลงทุนหลายครับ คันเฮาเลี้ยงแกะเนื้อนี่ เฮาสิบ่ไปจั่งซั้นเลยครับ เลี้ยงแกะเนื้อนี่ เฮาก็สิ หนึ่ง มีแต่เครื่องชงนม แล้วก็มีนมให้ลูกแกะ สอง แล้วมีหัวอาหาร มีหญ้า ส่ำหั้นพอครับ อันนี้มันรีดนม มันก็เลยหลายอย่าง ลงทุนหลายพี่น้อง คันเฮาเลี้ยงแบบนี้ เฮาเลี้ยงแบบเลี้ยงปล่อยนะครับ เป็นพันๆ ไร่ เป็นร้อยๆ ไร่นี่เลี้ยงปล่อยอย่างเดียว ซุมนี้สิสบาย แล้วก็เลี้ยงแกะเนื้ออย่างเดียว สบายครับ แต่ว่าบัดนี้คันมันราคาตกราคาหยัง เฮาก็สิบ่ได้เงินหลาย อันนี้เฮามีเทิงขายเนื้อก็ได้ เทิงขายนม เฮ็ดชีสเป็นก้อน เอาไปส่งขาย ส่งขายนำร้านช็อปร้านมาร์ท ส่งออกนอกก็ได้ครับ เขาก็รับซื้อเฮา สอง โตเฮาก็ได้ขายครับ นี่ละมันเลยมีประโยชน์กว่าการเลี้ยงแกะเนื้อแบบธรรมดาครับ ขายโตก็ราคาคือกัน กับแกะที่เลี้ยงขายเนื้อครับ ถึงเฮาสิเปลืองแหน่ คันชีส เพราะว่าชีสนี่ก้อนน้อยๆ นี่มันก็เป็นราคาแล้วครับ หลายบาทหลายตังค์แล้ว คันเลี้ยงแกะเนื้อจั่งซี้เขาก็ขายเป็นกิโลครับ บางเทื่อนี่แกะเข้ามา นำเข้ามาจากไอ้อิหยังก็โปรตุเกสแหน่ อิหยังก็ราคาตกกิโลละบ่กี่บาท เฮาจั่งซี้เฮาสามารถเฮ็ดชีสบ่ถึงกิโล เฮาขายได้เป็นร้อยๆ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตาม กดซับสไครบ์ครับผม ช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับ มีสิ่งที่มีประโยชน์มาให้พี่น้องรับชมรับฟังเรียนรู้ในการงานเกษตรงานฟาร์มครับผม ที่ประเทศอิสราเอล คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ